เรื่อง การเยียวยา วันนี้มีครม.เพิ่มเติมเคาะอะไรบ้าง นะครับ ก็ ต้องเรียนนะครับวันนี้มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการศึกษานะครับวันนี้ครม.ก็เห็นชอบในหลักการช่วยเหลือนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้ปกครองที่จะลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะครับในภาคเรียนที่1ปี 2564 ตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานไปจนท่านถึงระดับอุดมศึกษานั่นหมายถึงตั้งแต่โรงเรียนเด็กเล็กนะครับไปจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยทั้งในส่วนของภาครัฐและก็ภาคเอกชนซึ่งตรงนี้ก็จะมี2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่อยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการตรงนี้ก็ จะมีกรอบวงเงินนะครับ 23,000 ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของที่เกี่ยวกับอุดมศึกษานะครับก็จะมีกรอบวงเงินนะครับทั้งสิ้น 10,000 ล้านบาทนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับทางด้านคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการนะครับหลังจากนี้นะครับกระทรวงศึกษาธิการเองกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็จะไปพิจารณาในการที่จะทำข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนแหล่งเงินนะครับตามขั้นตอนพรก.เงินกู้ต่อไป ในส่วนของ คณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็มีการอนุมัติ เยียวยาวงเงิน 15,027 ล้านบาทที่จะเยียวยานายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ใน 9 ประเภทกิจการนะครับใน 13 จังหวัดซึ่งก็เป็นการขออนุมัติเพิ่มเติมนะครับจากเดิมที่เคยอนุมัติไปแล้วใน 10 จังหวัดนะครับตรงนี้วงเงินทั้งหมดก็ประมาณ 15,027 ล้านบาทนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับที่อนุมัติวันนี้ก็คือโครงการอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเด็กที่ได้รับสิทธิ์กว่า 2,220,000 กว่าคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้อุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตั้งแต่ อายุจนกระทั่งถึง 6 ปีนะครับเพื่อให้เด็กแรกเกิดได้รับการเลี้ยงดูที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีการพัฒนาที่เหมาะสมตามวัยเพื่อที่จะเติบโตเป็นประชากรที่มีคุณภาพในอนาคตโดยมีเงินอุดหนุนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนนะครับเดือนละ600 บาทต่อคนซึ่งเพื่อให้การจ่ายเงินอุดหนุนเป็นไปอย่างต่อเนื่องทางคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีมติให้ทางด้านกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นงบกลางนะครับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 5,493 ล้านบาทเศษเพื่อใช้จ่ายเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนจำนวนทั้งสิ้น 2,200 โทษทีครับจำนวนทั้งสิ้น 2,227,000 กว่าคนนะครับ สุดท้ายครับก็มีเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ ให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับ ทางด้าน ออกซิเจนนะครับซึ่ง ในส่วนของออกซิเจนตรงนี้นะครับที่ตอนนี้มีการใช้เรียกว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ได้ให้ความเชื่อมั่นนะครับกับทางด้านคณะรัฐมนตรีได้ทราบว่าไม่ได้มีการขาดแคลนนะครับในเรื่องของออกซิเจนนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่ผลิต ออกซิเจนตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าจำนวนการผลิตของออกซิเจนสามารถดำเนินการได้อย่างไม่มีปัญหาในการที่จะส่งมอบให้กับส่วนต่างๆนะครับดังนั้นตรงนี้ก็อยากให้ประชาชนได้เกิดความมั่นใจนะครับว่าเรื่องของออกซิเจนในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่มีอาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะ ช่วยให้บรรเทาอาการต่างๆทั้งหมดที่ประชาชนตามโรงพยาบาลก็ดีตามโรงพยาบาลสนามก็ดีสามารถที่จะมีเรียกว่า ออกซิเจนนะครับสามารถที่จะส่งมอบได้อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนโดยไม่ขาดนะครับทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการชี้แจงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็คำถามที่สื่อมวลชนสอบถามมาทั้งหมดนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ